สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ ก็มาทำหน้าที่เป็นพ่อค้าขายไก่ตามปกติครับบริการลูกค้า ครับอันนี้ก็ ทอดหนังไก่ครับอันนี้เป็นหนังไก่นะครับ เป็นส่วนคอครับอันนี้เป็นส่วนคอครับคอครับ แต่สะโพกยังไม่ทันลูกค้าครับ ลูกค้าก็ จอดรถรอครับ เข้าเซเว่นรอครับ <laughs> เพื่อจะเอา ไก่ครับ สะโพกยังไม่สุกครับสุกไม่ทันตามปกติครับผม ครับ ต้องให้เขาสุกจริงๆครับก่อนจะให้ลูกค้าครับ ต้องให้มีคุณภาพจริงๆครับนี่ไฟไฟกำลังร้อนครับ ลูกค้าก็ยังทยอยกันมาครับ ขายไก่ ระหว่างขายไก่และทำไร่ก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ทำไร่ ก็ใช้เวลานานครับผมกว่าจะได้ผลผลิต ครับผม หนังไก่ใช่ไหมครับ ครับครับครับหนังไก่ครับผมลูกค้ากำลังมาหนังไก่ครับ ครับผม เอายี่สิบบาทนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่ากำลังถ่าย คลิปอยู่พอดีครับผม ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับตอนเช้า น้ำจิ้มไม่ต้องนะครับมันกรอบอร่อยอยู่แล้วนะครับเนาะครับนี่ครับลูกค้าขอบพระคุณมากครับ ครับ นี่นะครับการขายไก่ ต้องขายทุกวันครับเพราะว่าเราต้องอยู่ให้ลูกค้าเห็นทุกวันครับ ถ้าวันไหนลูกค้ามา ไม่พบรอเขาก็จะเสียความรู้สึกครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมากินของเราครับ เราต้องทำงานเพราะว่าอาชีพเราเป็นพ่อค้าครับไม่มีวันหยุดข้าราชการครับ ครับลูกค้ากำลังเดินมาครับหลังที่สั่งไก่ไว้ครับผม อืม รอสักครู่นะป๋านะครับผมวันนี้ใส่เสื้อแดงสวย อารามไม่ได้ละคิดครับผมวันนี้ อืม เป็นพ่อค้าไก่ก็ต้องนิดหน่อยๆครับต้องทน ครับผมรอครับมีครับมีครับวันนี้มีลูกค้ากำลังทยอยมาเรื่อยครับ กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับกำลังจอดรถรออยู่ครับผม ครับผม วันนี้เอาหนังหรือสะโพกครับวันนี้ เอาสะโพกครับรอขอเวลาอีกสักสามนาทีนะครับผม ก็สามนาทีสุกเลยครับสามนาทีนี่ครับ ขอเวลานิดหนึ่งจริงๆครับสะโพกครับผม ครับวันนี้ลูกค้ากำลังทยอยมาครับผม ทอดไม่ทันครับ ลูกค้าให้ความเมตตาครับเสมอมาครับ เราก็ต้องเอาสินค้าเราก็ต้องเป็นเกรด เอ ครับผมต้องดูแลลูกค้าดูแลสินค้าของเราให้ดีครับไม่งั้นลูกค้าจะกระจากเราไปครับ เราต้องรักษาคุณภาพของเรา ครับ ครับยังสุกไม่ทันครับ <laughs> อ๋อ
หนังไก่ยี่สิบสแกนได้ปะ
หนังไก่นะฮะ
สแกนได้ไหมนะ
ได้ครับผมผมมีทั้งโอนทั้งเงินสด
เอาสแกนนะ
อ่าเป็น
เอาหนังไก่ยี่สิบ
ครับเป็นออมสินนะครับผม ครับผม เอาบอกไว้ก่อนเลยครับ เออครับผม พร้อมบอกนะครับผมครับสวัสดีครับตอนนี้ลูกค้าก็มาซื้อครับบริการครับทางโอนครับอันนี้เป็นโอนนะครับเงินสดแล้วก็รับครับอ่า รับทุกอย่างครับลูกค้าก็ให้ความครับลูกค้าทุกคนก็ยืนรอนะครับ ขอบคุณนะครับทุกทุกท่านที่ยืนรอสวัสดีครับ